สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่ Bunfe The Coffee Bar and Bakery แห่งนี้ครับ เป็นร้านเบเกอรี่ที่เรียบหรูด้วยการตกแต่งสไตล์โมเดิร์นวินเทจเกิดขึ้นจากความชื่นชอบและการค้นพบความสามารถของตัวเอง จากการเรียนทำขนมของคุณทัศน์เจ้าของร้าน วัตถุดิบจึงถูกคัดสรรมาเป็นพิเศษ ผสานกับฝีมือการรังสรรค์ทุกเมนูด้วยหัวใจ กลายเป็นกาแฟและเบเกอรี่ที่เป็นโฮมเมดอย่างแท้จริง ทั้ง Trio Bread เมนู signature ของร้าน และยังเป็นเมนูที่ขายดีมาตลอด 1 ปีครับ คุกกี้ซีเรียล คุกกี้หน้าแตกที่กลิ่นนั้นทำให้ทั้งร้านอบอวลไปด้วยความหอมหวาน หรือจะเป็นครัวซองที่ท้าให้คุณลองความอร่อยครับ แต่เมนูเบเกอรี่ที่ Bunfe The Coffee Bar and Bakery จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นเมนูพิเศษ เปรียบเสมือนงานศิลปะอันล้ำค่า ที่คุณต้องสั่งล่วงหน้าถึง 3 วันครับ จะหน้าตาเป็นอย่างไร อร่อยเลิศขนาดไหน ตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
หรีดอยู่ที่ร้าน Bunfe The Coffee Bar and Bistro at สยามเฮอริเทจที่นี่เด่นมากคือฟอนดอนคัพเค้กค่ะ สวัสดีค่ะคุณทัศน์
สวัสดีค่ะ
คุณทัศน์ชื่อจริงว่าคุณสรันพัฒน์บัณฑิตยานนท์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านและเป็นเจ้าของสูตร ช่วยบอกเราหน่อยว่า ความพิเศษของฟอนดอนคัพเค้กอย่างไรคะ
มองว่าการทำคัพเค้กฟองดองคัพเค้กมันมีเสน่ห์ค่ะ มันเป็นผลงานศิลปะด้วย
สวยมากเลย ระหว่างคัพเค้กปกติที่คนรู้จักกับฟอนดอนคัพเค้กแตกต่างกันยังไง
ฟองดองปกตินะคะ หน้าคัพเค้กจะทำจากครีมนะคะ ส่วนฟองดองคัพเค้กทำจากน้ำตาลไอซิ่งค่ะ
และที่นี่ made to order ได้ มีรูปร่างหน้าตาอะไรบ้าง
ลวดลายมากกว่า
ค่ะ
20 แบบ ถ้าลูกค้ามีแบบมาให้ทางร้านสามารถ made to order ตามที่คุณต้องการได้ค่ะ
ต้องสั่งล่วงหน้านานเท่าไหร่คะ
3 วันค่ะ มีบริการ Delivery ด้วยค่ะ นอกจากที่ทำคัพเค้กนะคะ ที่ร้านยังมีผลิต snack box นะคะ จัดส่งตามบริษัทต่างๆ ที่มีงานสัมมนานะคะ ที่ร้านยังมีเปิดสอนทำฟองดองคัพเค้กและเบเกอรี่ต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากคัพเค้กแล้วก็ฟอนดอนคัพเค้กอ่ะตรงนี้ค่ะน้องตัด
ตัวนี้ค่ะที่เป็น best seller นะคะ ก็คือ Trio Bread นะคะ มีส่วนผสมที่เป็นช็อกโกแลตลูกเกดและเผือก
คือ อ๋อ
รสชาติกลมกล่อมไม่หวานค่ะ ปิดท้ายที่ตัวนี้ Banana Chocolate ค่ะ
ไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะ ขอบอกเลยว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Bunfe The Coffee Bar and Bakery ตั้งอยู่ที่ถนนสุรวงศ์ภายในสยามเฮอริเทจบูติกสูทชั้นหนึ่ง สามารถจอดรถได้ที่อาคารปานวงศ์ตรงข้ามกับเดอะสยามเฮอริเทจบูติกสูทครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับในการปั้นขึ้นรูปฟอนดอน เคล็ดลับมีอยู่ว่า ควรจะใช้แป้งข้าวโพด โรยลงไปบนแผ่น หรือเอามาใส่บนมือแบบนี้นะคะ ข้อที่ 2 ตัวน้ำตาลไอซิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการปั้น เมื่อเวลาที่เราใช้หลายครั้ง มันก็จะแข็งก็ต้องใช้เนยจืดลงไปผสมแล้วก็ค่อยๆปั้น มาข้อที่ 3 เพราะส่วนใหญ่คัพเค้กมักจะเป็นอะไรที่แบบกลมๆ เราก็ใช้วิธีการรีดไอซิ่งด้วยการ rolling pin เหมือนลักษณะคุณทำซาลาเปานั่นเอง แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ